ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ 14 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง จงดำเนินชีวิตในสุขภาพที่ดี และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 19 ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 19 พี่น้องคะ พระคริสต์ในตัวคุณคือหลักประกันถึงสุขภาพของพระเจ้าของคุณ คริสเตียนไม่ควรป่วย เพราะว่าพระเยซูเจ้าได้ทำให้แผนการแห่งสุขภาพของพระเจ้าสำเร็จ ในพระธรรม2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 10 พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงทำให้ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ นั่นหมายความว่าชีวิตเท่านั้นที่ทำงานในตัวคุณ นั่นคือกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตกำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ จงดูแลสุขภาพของคุณและปกครองร่างกายของคุณด้วยพระคำของพระเจ้า ถ้าคุณสังเกตเห็นปัญหาใดๆในส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายของคุณ จงเป่าประกาศว่า ในพระนามของพระเยซู ฉันตัดความผิดปกตินี้ออกจากร่างกายของฉัน บางทีอาจเป็นการปวดไมเกรน และมันส่งผลต่อการศึกษาหรืองานของคุณ จงวางมือบนศีรษะและพูดว่า หัวในพระนามของพระเยซู ฉันสั่งให้เจ้าหายโรค อย่าหาข้อแก้ตัวให้กับความเจ็บป่วย อย่าให้มันเป็นอุปสรรคขัดขวางคุณ จากการสร้างผลกระทบในโลกของคุณด้วยข่าวประเสริฐ พี่น้องคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจที่เคยทนทุกข์ทรมานมา นี่เป็นเวลาที่จะปลุกความเป็นตัวตนของคุณขึ้นมา จงวางมือบนหน้าอกและพูดว่า หัวใจจงกลายเป็นปกติในพระนามของพระเยซู และก็จะเป็นอย่างนั้น จงปฏิเสธที่จะยอมจำนนร่างกายของคุณต่อความเจ็บป่วย สุขภาพของพระเจ้าเป็นสิทธิ์ของคุณในพระคริสต์ สิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ พระองค์กล่าวว่าในพระธรรม3ยอห์นบทที่1ข้อที่2ว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข ความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น พระคำของพระเจ้าเป็นยาสำหรับร่างกายของคุณ จงเลือกที่จะมีสุขภาพดีและแข็งแรง จงดำเนินชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้า และปฏิเสธที่จะสังเกตความไร้สาระที่หลอกลวง สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันปฏิเสธที่จะหวั่นไหวด้วยสิ่งที่ฉันรู้สึกหรือสิ่งที่ความรู้สึกของฉันบอก ความเจ็บป่วยไม่มีที่อยู่ในร่างกายของฉัน ฉันเป็นเพื่อนร่วมงานประเภทเดียวกับพระเจ้า ซึ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ ของพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรง ชีวิตของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในทุกเส้นใยแห่งตัวตนของฉัน ในทุกเซลล์ในเลือดของฉัน และในกระดูกทุกส่วนของร่างกายของฉัน ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า พระคริสต์ในตัวคุณคือหลักประกันถึงสุขภาพของพระเจ้าของคุณ พี่น้องคะ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทำให้แผนการแห่งสุขภาพของพระเจ้าสำเร็จ กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตกำลังทำงานอยู่ในคุณ วันนี้พระคำของพระเจ้ายังหนุนใจว่าจงดูแลสุขภาพของคุณและปกครองร่างกายของคุณด้วยพระคำของพระเจ้าเท่านั้น จงเป่าประกาศในพระนามของพระเยซูเหนือสถานการณ์ในชีวิตของคุณในทุกด้าน และปฏิเสธต่อความผิดปกติทุกด้านเช่นเดียวกัน สุขภาพของพระเจ้าเป็นสิทธิ์ของผู้เชื่อทุกคนในพระคริสต์ การหายโรคเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า จงเลือกจงดำเนินชีวิตด้วยพระคำของพระเจ้าเสมอนะคะ และปฏิเสธที่จะถูกหลอกลวง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ความบริบูรณ์ของพระองค์เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์